ไม่ค่อยได้ออก เสียปกรณ์นะ ปกรณ์ยิงเกือบเข้า ทีมนี้น่าจะมีซันเซียน ปกรณ์นโม กาโต้โมเดิร์นและนีโอ นโมส่งมาที่นีโอ ไปที่กาโต้กาโต้ ตัวดึงกลับมา ส่งคืนให้ผู้รักษาประตู หมุนไปที่นีโอ สายติด กาโต้เข้า บัง ไปผู้รักษาประตูฟ้าไว้ บอลเตะเปิดไป นี่อุปกรณ์จ่ายไป สันเสียงเข้า เขียวเขียวลากไปสันเสียงเข้ามากาโต้เตะเคียวมาโยนบอลไปอุปกรณ์ตามไปต่อหลุดไป จ่ายไปที่นโมไปสันเซียนยิงเข้าไป ผมแดงขึ้นนำก่อน 1-0 ครับผม บอลเตะเปิดไป กาโต้ โมโนเดินเข้าไปและเตียวเขียวก็ยิงตีเสมอไป เอามา กาโต้ จ่ายไปไปที่นโมบอลออกข้างไป เขียวเขียวเตะไปกาโต้เข้ามาเก็บแล้วก็ เปิดโยนไป บอลกระดอนนโมเข้าไป นีโอเตะไปเคลียร์ ไปที่นโมนโม นโมไปได้ไหมติดอยู่ เหนียวจ่ายไปสันเสียนได้จังหวะโดนเคียวไปก่อน เสื้อเขียวนั่นน่าจะเป็นก้านฟิว นีโอเตะเข้าไปไม่ติดเสาแล้วก็สเต็ปสร้างเข้าไป ย้อนว่า โหเดินเข้า ลากไปแล้วก็จะ ไงต่อ มันกลับมา ที่ปกรณ์เปิดบอลไป ผู้รักษาประตูเข้ามารับไป บอลเตะเปิดไปแล้วก็กาโต้เข้ามา เคลียร์บอลออกมาข้างก่อน บอลย้อนไปที่การฟิวกับกาโต้บังไว้ส่งไปที่นโม บอลไปที่ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเตะเปิดโยนมา นโมเข้าไปจ่ายไปบอลออกข้างไป กาโต้ ส่งเข้ามาที่นีโอ นีโอจ่ายมาที่โมเดิร์นแล้วเตะเปิดไปโมสเตตโมงแล้วก็นโมจะยิงแล้วออกข้ามคานไป เสือเขียวเตะเปิดไปกาโต้เกี่ยวบอลลงแล้วก็ โยนบอลข้างออกข้างไปที่นโมเตะไปแล้วก็ออกข้างไป บอลเตะเปิดไปครั้งโมเดิร์นเข้ามาเคลียร์บอลออกไปแล้วก็ บอลยังไม่ออกนโมตวัดกลับมา ส่งมาที่ เดี๋ยวจ่ายมาที่โมเดิร์น การฟิลเข้ามากัด บอลหลุดไปทางที่เขียวเล่นนีโอบังไว้แล้วก็ ส่งคืนให้กาโต้เตะโยนบอลไปแล้วก็ไปที่ปกรณ์ ไปที่สเต็ปพลิกแล้วก็จบแล้วให้นโมยิงเลียดเข้าไป เสือแดงขึ้นนำ 2-1 ครับผม
ประชาสัมพันธ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ เดี๋ยวพอจบนัดแรกนะครับ U12 รวมที่กำลังเล่นฟุตบอลปกครองอยู่พอจบนัดแรกปุ๊บจะเริ่มมีน้องๆบางคนทยอยออกไปด้านนอกได้นะครับ
เสือเขียวเปิดบอลไป บอลไปที่ผู้รักษาประตูเก็บเล่น
ก็คือเสร็จสิ้นกิจกรรมของน้องๆ U12 นะครับ
บอลเตะเปิดมา
สามารถติดต่อรับอาหารแล้วก็รับใบประกาศนียบัตรได้ที่บริเวณเต็นท์ด้านนอกนะครับ
เสือเขียวมงไป เป็นการฟิวโมเดิร์นจ่ายออกไปที่ นโมบอลออกไปก่อน
แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นกิจกรรมสำหรับน้องๆ U12 นะครับสำหรับน้องๆ U12 นะครับประชาสัมพันธ์หนึ่งครั้งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ หลังจากเตะหนึ่งนัดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ
ทีมเสือเขียวเปิดบอลไปบอลลง
ก็เป็นการเสร็จสิ้นกิจกรรมของ
โมเดิร์นลองกาโต้
น้องๆรุ่น U12 นะครับ
โมเดิร์นเข้าปกรณ์
สามารถติดต่อรับอาหารแล้วก็รับใบประกาศนียบัตรได้ที่
ลองมาอยู่ ปกรณ์เข้าจ่ายบอลได้จ่ายออกซ้ายมาที่
บริเวณด้านนอกตรงเต็นท์ด้านนอกนะครับ
นีโอ จ่ายไปที่สันเซียน
แล้วก็เสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับ สามารถ
ส่งบอลไปที่นโมยิงจบแล้วก็ผู้รักษาประตูปัดไป
พาบุตรหลานท่านกลับบ้านได้หรือว่าจะอยู่ร่วมสนุกกับกิจกรรมด้านนอกต่อก็ตามอัธยาศัยนะครับ ขอบคุณครับ
บอลบาส ปกรณ์เตะออกหลังไป ทีมเขียวเตะเปิดบอลโยนไปกระโต้เขียวบอลยัง ไม่จบต้องตามต่อเข้าไปบังแล้วก็ บอลหลุดมากระโต้เตะยัดไปบอลยังไม่ออกส่งไปต่อที่นโม จ่ายเข้ากลางมาบอลเขียวเขียวเตะไปผู้รักษาประตูปัดออกไป เขียวเขียวเตะแล้วก็บอล โดน ออกข้างหลังไปไม่โดนแค่ยกมือเฉยๆผู้รักษาประตูเตะเปิดบอลไป ไปที่โมเดิร์น บอลหลุดมาที่ทีมเสื้อเขียวทีมเสื้อเขียวลากไป เหนียวเบียดแล้วบอลข้างไป เสื้อเขียว เตะ เปิดข้างแล้วก็บอลผู้รักษาประตูชกบอลออกมาปกรณ์เข้าไปต่อได้ จ่ายไปให้ซันเซียนซันเซียนเดี่ยวหลุดยิงติดอยู่เข่าเท้าโมเดิร์นกระชอกออกไป บอลโดนส่งออกมา ปกรณ์เตะไปที่โมเดิร์นโมเดิร์น โมเดิร์นไปกระชากไปต่อติดอยู่ ติดการฟิลครับเมื่อกี้ ทีม ฝั่งเขียว เตะเปิดไปกาโต้จิ้มบอลไป ปกรณ์ก็ตั้งต่อจ่ายไปที่กาโต้กาโต้บังไว้แล้วก็เตะส่งไปหน้าที่โมเดิร์น เอ้ยไม่ใช่นโมดิโทษทีนโมวกกลับมา กาโต้เข้าบ้างบอลหลุดมาปกรณ์ เตะโยนบอลเคลียร์ไปบอลเคลียร์มาเข้าเท้ากาโต้ครับกาโต้เข้าต่อ ยังไปได้ต่อเหนียวจ่ายไปที่นะโมแล้วไปรับบอลต่อ แล้วก็จะจ่ายออกซ้ายมาที่โมเดิร์น ตัดสินใจยิงแล้วก็ โดนปัดออกไป ปกรณ์เข้ามาเปิด มุมครับ ปกรณ์ส่งบอลไปแล้วเข้ามือผู้รักษาประตู บอลผู้รักษาประตูเปิดบอลมาปกรณ์จะมงจะข้ามหัวไป การฟิลไหมไม่ใช่ เสือเขียวครับ กาโต้ลองไว้บังไว้แล้ว ปกรณ์ไล่จี้ เหนียวส่งบอลออกขวาไปที่นโมชิงบอลเข้ามาที่โมเดิร์นจ่ายไปที่ซันเซียนยิงจบไหมยังติดมือผู้รักษาประตู ซันเซียนบังไว้แล้วก็ส่งกลับมาเข้าเท้าโมเดิร์นออกข้างไปเป็นบอลของทาง เสื้อเขียวครับ การฟิวส่งบอลให้ทีมเสื้อเขียว ให้เพื่อนเสื้อเขียวครับ เสื้อเขียวเตะบอลโยนไป ก่อนมงออกมาบอลมาที่โมเดิร์น ลากไปเองแล้วก็ ส่งกลับมาแล้วเปิด cut back เข้ามาให้ซันเซียน ส่งกลับมาเซตบอลใหม่ที่ นีโอ ไปที่กัด ซันเซียนเตะไม่ตรงกรอบเท่าไหร่ บอลไปที่กาโต้บังไว้แล้วก็เตะเคลียร์ไปที่นโมส่งบอลไปที่นโมเตะ เข้าข้าง ประตูครับเข้าหน้าต่างครับ ผู้รักษาประตูเตะบอลเปิดออกขวามาประกรณ์เตะส่งบอลไปหน้าและออก หลังไป บอลไปที่ผู้รักษาประตู เปิดไป เหนียวบอลลงแล้วพลิกกลับมาจ่ายมา การผิวตัดบอลได้ประกรณ์เข้ามาเก็บต่อโมเดิร์น อย่างจะดูประกรณ์จิ้มบอลไปซันเซียนเข้ามาเก็บต่อเสือเขียวเขี่ยบอลออกมาโมเดิร์นเก็บเส้นต่อแล้วก็จ่ายออกไปยังติดอยู่ โตเข้ามาเตะเปิดแล้วก็ยัดเข้าไปไม่ได้ออกข้างไป ทีมเขียวเตะเปิดบอลยาวไปกาโตวิ่งลงมาลองเขี่ยบอลออกมายังไม่จบสักทีเดียวปกรณ์เข้ามาช่วยเก็บต่อ บีดออกไปกาโต้บอลไปที่กาโต้กาโต้ ลากไปเองแล้วก็ เปิดบอลออกข้ามฟากมาที่ซันเซียนซันเซียนเก็บแล้วก็ เรียบร้อยไหมติดอยู่เอาไหมยัดเข้าไปไม่ได้ เอาไหม บอลออกหลังไป กลับมาที่ ไม่ใช่บอลออกไปละทางเสื้อเขียวได้ เปิด ตั้งเตะครับ ผู้รักษาประตูเตะบอลไป เดี๋ยวเขียวพลิกไปพลิกมาหมุนโมเดิร์นเก็บบอลเล่นต่อ จ่ายแทงทะลุไปให้เนียว จ่ายเข้าซันเซียน เอามา เสื้อเขียวเตะไปเข้าไปครับผมตีเสมอขึ้นมาเป็น2-2 บอลเตะไป จ่ายมาที่โมเดิร์น โมเดิร์นเปิดออกขวาไปที่นโม จ่ายก็มาสั้นเส้นเรียบร้อยขึ้นนำ3-2เดี๋ยว ตอนเลิกผมดูใกล้ๆก่อนว่าใช่น้ำนีโอจริงหรือเปล่า <laughs> ดูไกลๆครับ ตัว หุ่นเท่าๆปกรณ์ครับ ก็เลยน่าจะเป็นนีโอ การฟิวเต้เปิดไป กาโต้เข้าบอลไปปกรณ์เคลียร์บอลออกมาไปที่โมเดิร์น ลากขึ้นไป จ่ายไปที่เสียนออกขวาไปให้นโม สวนกลับมาจ่ายที่เนียว หลบแล้วก็ ไปที่ซันเซียน ยังติดอยู่ โดนบอลโดนเคลียร์ออกมาต้องกลับไปเล่นเกมแล้วผม เนียวจ่ายออกขวาไปที่กาโต้ แทงไปให้ซันเซียน คัดเข้ามา นโมตั้งป้อมหลบก่อนแล้วก็จบซ้ายไหมให้โมเดิร์นคัดไปหมอนยังไม่จบหมอนโดนเคลียร์ออกมาออกข้างไป กาโต้ยังเก็บเล่นจ่ายเข้ามาให้ที่โมเดิร์น เปิดไป ออกหลังไป ทีมเสื้อเขียวเตะบอลเปิดมา กาโต้ต้องเข้า เสื้อเขียวหลุดไปยังตามต่อ บอลหลุดมาเสื้อเขียว ปากรเข้ามาเก็บต่อโมเดิร์น เก็บบอลที่ไหลออกมา ลากขึ้นไปเองแล้วก็จ่ายไปให้ซันเซียนจ่ายให้นโมจิ้มบอลเข้าไป ขึ้นนำ4-2ครับผม บอลเตะไปกาโต้มงบอลยัง วกกลับมาสวยปกรณ์ก็ไปช่วยเคลียร์ ปกรณ์เคลียร์ข้างหลังไปครับผม เคลียร์ ทางลูกทำทีเสื้อเขียวได้มุมครับ บอลมาที่ทีมเสื้อเขียว บอลมาที่ปกรณ์ จ่ายไปที่โมเดิร์น ไปที่นะโม ยิงซ้ายเข้ามือผู้รักษาประตู บอลเตะไป โมเดิร์น จ่ายไปที่ซันเซียน ไปส่งไปที่นีโอไปที่โมเดิร์น
หมดหนึ่งนัดแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องๆU12ที่เล่นเสร็จแล้วออกมาเข้าสนามแล้วก็
โอเคครับจบเกมครับผม
ถอดเสื้อกล้ามคืนพี่เขานะครับ แล้วก็ ของรางวัลได้นะครับน้องๆ U12 ทุกคนนะครับ
เป็นทีมเสื้อแดงชนะไป 4-2ครับ
เตรียมตัวเลยครับ อย่าลืมคืนเสื้อกั๊กสีเขียวๆกับพี่ๆเขาก่อนนะครับน้องๆU12นะครับคืนเสื้อกั๊กก่อนนะครับเสื้อกั๊ก
มีคนหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าใช่นีโอหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูใกล้ๆก่อน
เสร็จแล้วออกไปรับอาหารที่ให้กับใบประกาศนียบัตรได้เลยนะครับน้องๆU12ที่เล่นเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ใช่
นะครับชุดU12ชุดที่2มาเลยครับมา ออกนอกสนามแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ
ที่เดินข้างนโมเนี่ยดูก่อน
ผมเจอแทนให้ แจกอาหารแล้วก็แจกใบประกาศนียบัตรนะครับ
ใช่ไหม
ก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับก็
ไม่ใช่
ออกมาทำหน้าที่ด้านหน้าได้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่นีโอน่าจะเป็นคนอื่นเข้ามาร่วมครับ โอเค ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับยืนข้างนโมนะ โอเค